สบายดีพี่น้องปองไปสุขูสุคนตอนนี้ก็มาพบพ่อกับดีเจปองเอ็กซ์วายเอลอีกแล้วเนาะตอนนี้ดีเจปองเอ็กซ์วายเอลก็มาเห็ดสามักคามกินเนาะพี่น้องกินอยู่ทงไห้ทงหน้าแซ่บๆพี่น้องเอ้ยสามักคามนี่เนาะมันก็เป็นคือซาขี้เหล่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสั่วมักคามหรือว่าอันสั่วขี้เหล่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะใส่ผักหอมผักหอมป่นแล้วก็มักทั่วแล้วก็มีผักชี้ผักชี้บานเข้าแล้วก็บผักหอมกุ้งยังอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะผักหอมปลหรือว่าผักผักชี้ไทยนี่แหละแล้วก็ ข้าแซลมักคามเนาะพี่น้องนอ้องใส่มักทั่วมักยังเข้าไปเนาะพานบุพงเข้าไปเนาะอืแซ่บพี่น้องอืมซองวะซองวะเอาเบียร์ใส่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะใส่เล็กๆนหน่อยแต่นี่โมได้ใส่เพื่อให้มันเป็นกินกินคือกินเหล่าอืมอืม วางนอนกับส w i n วะมามาพี่น้องแซ่บเจ็บอยู่ตรงไงรงหนตรงนั้นอืมอืมมาคามม้ามสมน้ำแซน้สหนาเอาออกมาตะตูต้เย็นหมัดหมัดลี้วมาหน้ายางเลี้วตายออกมาตะบ้าน มาหัวหน้าก็จัดไงเลยอืมอืมสร้อยมาพริกเป็นเส้นน้ำสอยวัวชิไข่เส้นน้ำวัวตะไคร่นะพี่น้องเนี่ยใส่หอมบัวใส่มะเขือเทศหรือว่ามะเเลนเนาะ Các bạn hãy sẹp, kí mì มันสาดอะไรอืมถ้าไล่พี่น้อง ใช้น้ำต,ตาลใส่ปล้แดงันทีน้อกนะ็เป็นนัวแบบเดียวกับซาคิโร่เออนี่นม

Xay mặc thịt quân Đưa vào mặc thịt phần rút mm. nhọt